สำหรับคดีสะเทือนขวัญ ลูกชายหลอนหลอกพ่อกับน้องสาวของตัวเองเข้าไปในกล่องหีบเหล็ก แล้วก็จับถ่วงน้ำเสียชีวิตทั้งคู่ เหตุสลดนี้เกิดขึ้นที่อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร บ้านหลังนี้อยู่ด้วยกัน สี่ คน พ่อแม่ลูกชายและก็ลูกสาว หลังจากที่แม่เสียชีวิตทำให้บ้านหลังนี้เหลืออยู่ด้วยกัน สาม คน ลูกชายได้ไปจ้างช่างมาต่อกล่องเหล็กจำนวน สอง กล่อง ในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกหก ที่ร้านทำเหล็กแห่งหนึ่งในอำเภอสว่างแดนดิน โดยอ้างกับช่างว่าจะเอาไปทำคอนเทนต์ YouTube หลังจากที่ได้กล่องเหล็กมาแล้วนะครับ ก็ได้หลอกพ่อแล้วก็น้องสาวไปที่สระน้ำท้ายหมู่บ้าน ก่อนจะเกิดเหตุสลดจับทั้งคู่ยัดกล่องถ่วงน้ำ ขณะเดียวกันในคืนนั้นมีชาวบ้านไปส่องกบ เห็นลูกชายทราบชื่อในภายหลังก็คือนายวรุษอายุ สามสิบห้า ปีกำลังยืนอยู่ ก็เลยส่องไฟมา นายวรุษได้บอกว่าอย่ามายุ่งกำลังแก้ผ้าอยู่ และก็พูดจาวกวนไปมา หลังจากนั้นชาวบ้านเลยสงสัย เพราะว่าเห็นกล่องเหล็กลอยอยู่กลางน้ำด้วย จึงแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านจึงแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ ตำรวจและกู้ภัยก็ช่วยกันงมหากล่องเหล็กตามคำให้การที่ชาวบ้านได้บอกไว้ สุดท้ายก็เจอจริงๆครับเป็นกล่องเหล็กมีรูตรงท้ายกล่อง ด้านนอกถูกพันธนาการไว้ด้วยโซ่ สองสาม ชั้น แล้วก็ล็อกด้วยกุญแจแน่นหนามาก พอเปิดมาถึงกับช็อกครับ เจอร่างของนายประหยัดอายุ หกสิบหก ปี และนางสาวเพียงเพ็ญอายุ สามสิบสาม ปี ผู้เสียชีวิตทั้งสองรายมีความสัมพันธ์เป็นพ่อและน้องสาวของผู้ต้องสงสัย จากการสอบสวนพบว่านายวรุษมีลักษณะคล้ายกับเป็นออทิสติก แต่ตรวจร่างกายไม่พบสารเสพติดนะครับโดยเขาเองพักอาศัยอยู่กับพ่อและน้องสาว ส่วนภรรยานั้นเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้ว ก่อนหน้านี้นายวรุษมีปากเสียงและทะเลาะกับพ่อ ถึงขั้นพ่อบล็อกไลน์ทำให้ลูกชายวางแผนก่อเหตุในครั้งนี้ จากนั้นเมื่อวันที่ แปด มกราคม หกเจ็ด ก็ออกอุบายให้พ่อกับน้องเข้าไปในโรงเหล็ก ก่อนจะปิดและใช้โซ่ปิดอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ผลักลงน้ำ และเบื้องต้นคาดว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองราย ถูกขังอยู่ภายในกล่องขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยนะครับ ก่อนที่จะถูกถ่วงน้ำแล้วเสียชีวิตในเวลาต่อมา สอบสวนผู้ก่อเหตุรับสารภาพว่าลงมือก่อเหตุเพียงคนเดียว อ้างว่าเพราะไม่พอใจพ่อ พ่อไม่รัก และกลัวที่จะไม่ได้มรดก เบื้องต้นตำรวจทราบว่าทางผู้ก่อเหตุคือนายวรุษได้บอกกับญาติว่าจะเดินทางไปเที่ยวที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก แล้วก็พากันออกไปตั้งแต่เที่ยงวันที่ แปด มกราคม หกเจ็ด ก่อนจะมาทราบเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นนี้ครับ ส่วนผู้ต้องสงสัยจะมีอาการป่วยทางจิต หรือครอบครัวมีปัญหาอะไรหรือไม่ เจ้าหน้าที่ยังสืบสวนในเชิงลึกอยู่ครับ